สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวคุณยายนะคะ วันนี้คุณยายไปตลาดมานะคะ เจอครองแครงรวมมิตร ค่อนข้างจะน่าทานมากนะคะ คุณยายเลยซื้อมาทำทานนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาจริงๆ แล้วก็ใช้แบบนี้ได้นะคะ เราจะนำครองแครงสำเร็จรูปนี้มาต้มกับน้ำร้อนนะคะ พยายามคนไม่ให้มันติดก้นหม้อนะคะ ต้มไปจนครองแครงเราสุกเป็นตัวใสนะคะ ที่แป้งที่เขาใช้นี่เป็นแป้งมันนะคะ มันก็จะตัวเหนียวหนึบๆมันก็พอมันสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นมานะคะ มันจะสุกไม่ยากนะคะ พอตัวครองแครงใสใสดีแล้วก็หมายถึงกับว่ามันสุกแล้วนะคะสำหรับคนไม่มีเวลาทำแบบนี้ง่ายที่สุดนะคะ พอสุกแล้วนะคะ ได้ที่ดีแล้วเราก็เช็คดูนะคะ โอเค ตัวครองแครงเราใสสะอาดดีแล้วนะคะ เราก็นำครองแครงเนี่ยไปลงในน้ำเย็นนะคะ คือล้างในน้ำเย็นนะคะ เพื่อไม่ให้ครองแครงมันเหนียวจับตัวกันเป็นก้อนนะคะสำหรับตัวคุณยายใช้แบบนี้จะสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องเสียเวลานะคะสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกก็แนะนำให้ใช้แบบนี้ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ กับที่เราทำนะคะ เสร็จจากการแช่ด้วยน้ำเย็นแล้วนะคะ เราก็ทำให้ตัวครองแครงนี่สะเด็ดน้ำโดยที่เอาตะแกรงขึ้นมานะ ตักขึ้นมานะคะ โดยตะแกรงพอครองแครงเสร็จได้เป็นตัวแบบนี้ก็จะใสแป้งจะใสนะคะ ก็หมายถึงว่าครองแครงเราสุกดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเตรียมน้ำกะทินะคะ เราจะใช้น้ำกะทิกล่องหนึ่ง250 ml นะคะ เทลงไปทั้งกล่องเลยนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำนะคะ ใช้แค่น้ำกะทิล้วนๆนะคะ น้ำตาลเราจะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บ1 ทัพพีเต็มนะคะ หรือว่าหวานมากหวานน้อยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ หลังจากนั้นคุณยายก็จะคนไม่ให้มันกะทิแตกมันนะคะ อย่าให้กะทิแตกมันนะคะ เราจะทำคนจนน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ น้ำตาลละลายดีแล้วเราก็ชิมนิดนึง ถ้าไม่หวานก็เติมน้ำตาลเข้าไปอีกนะคะ หลังจากที่เติมน้ำเสร็จจากน้ำตาลแล้วนะคะ เราก็วางไว้นิดนึงเพื่อให้ความเย็นมันลดลงนะคะ เพื่อให้ความเย็นมันเย็นได้ที่เราก็ใส่รวมมิตรของเรานะคะ ก็จะมีเฉาก๊วยใส่ลงไปด้วยนะคะ น้ำแข็งนิดนึงนะคะ ตามใจชอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับครองแครงน้ำกะทิวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องครัวคุณยาย ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ